ก็ถือขึ้นอุ้มขึ้นไว้นะครับ สำหรับผ้าอาบน้ำฝนนะครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตกล่าวนำถวายผ้าอาบน้ำฝนก่อนนะครับ พนมมือขึ้นนะครับ ตั้งนะโมพร้อมๆกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
วัสสิกะสาติกานิ
วัสสิกะสาติกานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
วัสสิกะสาติกานิ
วัสสิกะสาติกานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานะจะ
นิพพานะจะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับ
โปรดรับ
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ลำดับต่อไปนะครับ ท่านที่มีผ้าขอเชิญครับเข้าแถวต่อ หลังคุณวิทย์ไปนะครับแล้วก็เข้าทางนี้แล้วก็ออกเลี้ยวขวานะครับแล้วกลับมานั่งที่เก่า ยืนเลยก็ได้ครับยืนแล้วก็ถวาย เดี๋ยวน้องหนุ่ยมาช่วยพระอาจารย์เอาผ้าครับ สาธุนะครับ พวกเราครับเข้าแถวแล้วก็ออกทางขวาแล้วกลับมานั่งที่เดิมนะครับเดี๋ยวเราจะถวายเทียนพรรษากัน นะครับถวายเทียนพรรษาเสร็จก็จะเป็นการเวียนเทียนนะครับ วันนี้ทุกท่านได้ถวายผ้าอาบน้ำฝนกันทุกท่านนะครับ และในช่วงนี้นะครับช่วงที่เราเดินไปถวายพระคุณเจ้านะครับเราก็อย่างที่ผมแจ้งเมื่อเช้านะครับอันนี้เป็นบุญสำคัญนะครับหนึ่งปีมีครั้ง ก็นึกถึงนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะครับที่เราจะสักพักหนึ่งจะได้แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้นะครับ พอถึงเวลาปุ๊บพอพระคุณเจ้ายะถาเนี่ยบางทีเรานึกไม่ทันนะครับเราจะได้เตรียมพร้อม ว่าเราจะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่านใดบ้างนะครับเตรียมพร้อมไปนะครับ
ไปรับพระมาที่คุณพิกที่ไป ใช้บริการวันหนึ่งไปโบราณมาไปหา
สาธุนะครับสาธุกับทุกท่านนะครับวันนี้มาร่วมกัน
ของลำปาง
ทำบุญถวายผ้าอาบน้ำฝน สาธุนะครับ การถวายผ้านะครับการถวายผ้าถวาย ผ้าอันสวยงามการถวายไม้การถวายเครื่องหอมนะครับ ก็จะส่งอานิสงส์นะครับให้ ชาติหน้า ได้มีรูปพรรณผิวพรรณที่งดงามนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราได้นะตอนนี้ก็คือได้ ตอนนี้เราได้บุญกุศลที่เราได้ถวายนะครับเป็นปิติ ในใจเราทันที นะครับพอเสร็จแล้วขอเชิญนั่งกลับมานั่งที่นะครับเดี๋ยวเราจะกล่าวคำถวายเทียนพรรษาลำดับต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
เอายังไม่ได้เลย
เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ ครับ เมื่อกี้ลืมแจ้งถ้าเกิดถวายเสร็จต้องเอียงขวาหน่อยนะครับช่างภาพเราเยอะ มีเทียนอยู่มีเทียน แล้วก็ ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราเตรียมที่จะถวายเทียนพรรษานะครับเทียนพรรษา ที่พระอาจารย์ได้แจ้งนะครับเทียนพรรษาเมื่อในอดีตกาลเราก็ใช้ในการส่องสว่าง ตอนนี้ก็มีโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ พระคุณเจ้าก็จะได้ใช้
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวขออาสนะเตรียมกราบอาราธนาพระอาจารย์ครับผม
มา day trip วันหนึ่งก็เลยแวะมาที่วัด
วันนี้พวกเราโชคดีนะครับพระอาจารย์มาจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดพุทธบารมีใช่ไหมครับพระอาจารย์ นี้พระอาจารย์มาเยี่ยมเราอีกนะครับโอ้
ไปโวลันดัมมาก็ไปทานข้าวที่นั่น ก็เลย ที่โวลันดัมนะร้านป่าร้านเดอะปู ครับเป็นอาหารโลโก้
นะครับเดี๋ยวให้พระอาจารย์กล่าวแถวก่อนแล้วเรา
ผม35อันนี้
ให้พระอาจารย์ทักทายนะครับผมแล้วก็
ผมเจ้าคณะจังหวัดครับ
แบบนิมนต์เลยนะครับผมอาจารย์นั่งกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาพวกเราถวายเทียนพรรษานะครับลำดับต่อ ไป
Day trip ก็เลย
พวกเราทุกท่านพนมมือขึ้นนะครับ
มาที่นี่ เขาให้ไป
วันนี้จัดงานเข้าพรรษาครับอาจารย์ก็มีญาติโยมที่นี่มาร่วมกัน
สนามบิน แต่ที่ติ๊ก ไป
ทุกท่าน
ไป
ตั้งนะโมพร้อมกันดังๆเลยนะครับผม
โรงแรม ครับเดี๋ยวมาตอนนี้ก็เลยบอกเขาที่วัด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัคเคพันเต
ยะเทภันเต
สังโฆ
สังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังพันเต
มะยังภันเต
เอตัง
เอตัง
ปฏิปยุคัง
ปฏิปยุคัง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
เตมาสัง
เตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชะ
ปูชะ
นัฏฐายะ
นัฏฐายะ
อิมัสสมิง
อิมัสสมิง
อุโปสถาคาเร
อุโปสถาคาเร
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
อะยังเตมาสัง
อะยังเตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัฏฐายะ
ปูชนะถายะ
ปฏิปยุคัสสะ
ปฏิปยุคัสสะ
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
ตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
โปรดรับทราบ
โปรดรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
เทียนคู่นี้
เทียนคู่นี้
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ไว้ณอุโบสถนี้
ไว้ณอุโบสถนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษา
ตลอดพรรษา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวาย
แห่งการถวาย
คู่เทียนนี้
ธูปเทียนนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษา
ตลอดพรรษา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ครับเป็นของ คุณ ภรรยานะครับคุณพสุวัตและภรรยา ท่านแรกนะครับพวกเราพนมมือไว้แล้วก็มาสาธุ นะครับลำดับต่อไปนะครับ สาธุครับลำดับต่อไปคุณตุ๊กครับ คุณตุ๊กคุณสุมาลีนะครับ สาธุครับ กลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมครับ มาถวายแล้วนะครับ
หนึ่งสองสาม
ต่อไป เจ้าภาพเทียนพรรษา คุณแม่สุนครับ คุณแม่สุนครับ ตามด้วยคุณเพียรและคุณรัตนาครับ คุณเพียรและคุณรัตนาคุณสนามทองมูลครับ คุณชุ่มชื่นคุณชิดชบา สนสะน้อยครับคุณเลดี้อาขาครับ ตามที่ชื่อเชิญเลยนะครับ คุณจีนคุณนกน้อยนะครับคุณเกตมณี คุณออนมนคุณรุ่งรัตน์ รู้นะครับ กลุ่มแม่บ้านนอร์ทเวสต์นะครับคุณการนะครับ เชิญเข้าแถวมานะครับเข้าแถวมาเลย นะครับเชิญต่อเลยครับผม สาธุครับ กลุ่มแม่บ้านนอร์ทเวสต์ คุณอัญชลีครับคุณอัญชลีด้วยครับ
คุณบอยกับวินันดาได้ค่ะ
กลุ่มแม่บ้านนอร์ทเวสต์นะครับ
วินันดา
ทีมงาน
รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
วิลันดาบุญมาครับ ครอบครัวบุญมา
จ้ะ อ่ะถ่ายให้ด้วย
แล้วก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เราแจกดอกไม้ธูปเทียนนะครับเพื่อที่จะเตรียมเวียนเทียนกันนะครับ
แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะคุณบอยเดี๋ยวน้องเขาฟังหน่อยนึงค่ะ
สาธุครับ ครับเดี๋ยวคุณพสุวัตรยาทิพย์นะครับจะเป็นตัวแทนถวาย พวกเราพนมมือกันขึ้นนะครับพวกเราพนมมือขึ้นครับสาธุครับ ยกมือไว้ครับใครยังไม่ได้ยกมือเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เดินไปหาครับ